นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สุสานทหารพันธมิตรครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับ เข้าไปดูด้านในนะครับ มีคนซื้อ หนังสืออะไรนะครับ เกี่ยวกับทหารพันธมิตรและของที่ระลึก โอ้ โอ้ นี่ครับ กว้างใหญ่จริงๆครับ อืม ศึกษาอารมณ์